สิบแปดสิบเจ็ดสิบหก
อ้าวแบบมันเป็นเหลี่ยมบ่โอ
บ่
แม่น
้
ผู้ผู้บ่ฮู้ในใบตาดินก็ว่ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ยของมันเฮาเบิ่งสีมันก็เป็นเหลี่ยมของงาม
อืม แบบทั้งนี้สิบเก้าสิบ่
ทางนี้สิบเก้านี่
แม่น
โอ้บัดทั้งนี้
สิบแปด
ทางนี้ สิบแปด
โอ้บัดทั้งนั้น
สิบหก
ทั้งนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
โดย
โอ
นี่นะ
้
อย่างว่ามีแต่หนึ่ง
โอ้คือคักแท้อันนี้
น้ำหนึ่งหมด
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ป้าเติมมามื้อนี้คือแปลกหูแปลกตาแท้อันนี้เนาะอ่ะมื้อนี้แวะมาเปิดคลิปมื้อนี้ว่าสิเข้าไปทางเฮือนอันสาวหล่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่อ่าอายุเท่าใดสบุญก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อพี่น้องอันนี้ก็ครั้งแรกเนาะที่ไปอยากเข้าไปถ่ายนะพี่น้องอยากไปถ่ายทำอ่าครอบครัวของเพิ่นเนาะก็บ่เคยเห็นเนาะเห็นนำ คลิปเบาเสียงหรือลุงเพิ่มในหลายๆช่องเข้าไปหาเนาะเห็นผู้ใหญ่เพิ่นซื้อที่ซื้อหยังให้แหละมื้อนี้สบุญอ่าผ่านมาพี่มีโอกาส ก็เลยว่าสิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นก็บ่เคยจักเทื่อพี่น้องบ่เคยเข้าไปนะก่อนอื่นสิเข้าไปสบุญกะอ่าก่อนอื่นเนาะถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าสิเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสบุนแน่มานี่สิเข้าไปหาทางครอบครัวสลาเพิ่นเพิ่นอยู่บ่อนใด แต่ว่าได้ยินเสียงรถ เสียงรถไปเด้มาบัดนี้สิถามเพิ่นก่อนว่าไปทางใดอันนี้อ่ะเสียงรถน้องปูปลาบ่โอ้อยู่ทางเฮือนน้องปูปลาพูโอ้เพิ่นบ่ผ่านมาทางนี้เนาะสิถามเอ้าโอ้ยตกใจวัดโอ้โอ้ยสบายดีล่ะ มาแต่ไสอะน่ะ มาแต่เฮือนไผโอ้แม่อยากเข้าไปหาเพิ่นพอดีแม่บ่ฮู้ทาง โอ้เจ้าไปเล่นน้ำเพิ่นบ่โอ้ไปกับไผนะ
ไปกับน้อง
อ๋อไปไปสาแม่บุญว่าสิเข้าไป
โอเค
โอ้เจ้าแล้วไปเล่นอื
โดย
มแม่คิดว่าบ่อนอันนั้นได้ปูปลาผู้ปูอ่ะผู้
พี่เพิ่นเรื่องพี่เรื่องกุ๊กไงอันไหนใหญ่
เอ อ ใช้ใช้บ่อนได้อีหล่ะนะ
พูนทางพูน
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มานี่
กินแล้ว
เอาเอาย่างจอดก่อนแล้วจังไปถามก่อนกินข้าวกับหยังมานี่
วันนี้
อืม
กินกับขวหมู
ขัวหมูเอาแดดนะยามมาถือว่าโชคมานได้แม่บุญนี่ก็ได้ มายามใดพ่อคิดว่าสิมาพี่ก็มาพ่อเจ้าอยู่พี่อีหลี <laughs> แม่บุญคิดว่าโอ้เบิ่งไปอันเยี่ยมครอบครัวอันไปจักสิเอิ้นนี่แหละเอิ้นสาวหล่าบ่ถ้าแม่บุญเอิ้นเอื้อยบ่ เอิ้นเพิ่น ใช้ใช้เพิ่นบ่ เออเจ้าน่ะกินข้าวกินน้ำแล้ว
โดยกินแล้ว
อืมเจ้าปกติเจ้านอนอยู่ไสอีล่ะ
นอนอยู่ห้องแล้วแม่
นอนเฮือนเจ้าบ่โอ้เห็นเอฟ
โดย
ซี เพิ่นก็คอมเมนต์ถามมาน้องปูปลานี่ อ่ะยังนอนอยู่เฮือนหันอยู่บ่ว่าซั่นแม่บุญก็ลืมถามเมื่อวานนี่ เดี๋ยวก็ยังนอนอยู่เฮือนอยู่นั่นล่ะเนาะ
โดย
อืมอืมนั่นแหละอยู่ไป อืม คือทางอัน อ่าเพิ่นทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาแหละเฮือนซ่านนี่ยังเป็นของน้องปูปลาบ่ อันนี้ทางสบุญก็บ่ฮู้เด้อเนาะเพราะว่าทางลุงเฮิมเพิ่นได้มอบหมายให้ทางนายบ้านเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นของไผก็ ซั่นมันต้อง ลุงเฮิมเพิ่นเป็นผู้ฮู้เนาะป้าซาละป้าแม่ไปดู
โดย
สิไปนะแม่บ่
ไปน้ำแหละ
โค้งพี่เลยนะ
ฮะ
โค้งพี่บ่อันนี้
แม่
อ๋อ อันเพิ่นขับรถใหญ่มาเพิ่นขับไปทางใดซะ
เด้เห็นแต่ลุงเหิมเพิ่นจอดในหันก็ย่างเข้ามา
โอ้แม่นบ่
โดย
แม่ก็ว่าบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
ดูทางรถจักรก็ขี่เกี่ยวไปพุ่นน่ะก็เกี่ยวเข้าพี่
อืมอาจารย์ย่างไปนี่
โดย
โอ้เดินคักแท้อันนี้พี่ ช่วงสิมีมันกิโลแท้อันนี้เคยขุดอยู่บ่
เคยอยู่เคย
หึ จักอยู่บ่ฮูมันกิโล
ฮู้หั้นแหละเพราะว่าอยู่หม้องเก่าก็ขุดอยู่
อื ม อืมอืมอืม
ต้นหยังวะ
โอ้แม่เพ่นไปใช้สามันนี่
อยู่เรือนมื้ออื่นเพิ่นสิไปหาหน่อไม้ขายเพิ่นว่า
เออ มันจะไปหาหน่อไม้ไปกับไผอะน่ะ
โดย เพิ่นสิไปกับสาวโม
กับสามู
โดย
หมูอะนะ
ม่วน
โอ้แม่นบ่
เพิ่นจ้างสาวโมเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากขี่รถจักรลูกเพราะว่ารถจักร
อื ม อ่ะแม่ให้ขนมเจ้าทงนึงลูกอ่ะ อ่ะจับมามาเมื่อสู่น้องกินอันนี้สิไปไปต้อนนั่นแล้วมีลูกจะคนนะ
โดย ใจ สอง
โอ
ในการลูกแม่อุสากับมาหลินน้ำลาวเพราะว่าเราเป็นเสี่ยวกับแม่อุสาเด้
้ อ้าว อันนี้นะ
แล้วก็เราเป็นเสี่ยวกับแม่เพ็ญนำ
อันนี้โอ้แม่เจ้าเสียลายเนาะ
โดย
โอ้ช่วงที่มีมันกี่รอแท้ผู้ปลานี่
มี ฝนตกหน่อยก็ควายมันสิหลุบแล้วมั้ง
โอ้
อ้าวไข่เต็มท้องเนาะสิฮอดได้สิเอ็ด
อ่ะ โอ้ยอยากหัวมันกี่รอได้เนาะ โอ้ดินแล้วอยู่ไกลโมลี่อัน
มื้อนั้นอีแม่ลงขุดแถวทุ่งนาพุ่นแหละเพิ่นได้เท่าไหร่บ่สามสิบ
โอ้คักอะดีอันนี้
เอ้
โอ้ โอ้ แม่บุญบ่เคยมาจักเทื่ออันนี้ มีเจ้าของเบิดแล้วบ่อันนี้เนาะ
บ่ฮู้แม่
อืมยังล่ะแล้วย่างไป ได้น้องปูปลามานำมื้อนี้
ดีลูกจ้า
ไปเป็นเพื่อนมื้อนี้
ดูดี
มีมาทางหันพอดี ย่างไปล้อไปโลด โอ้ <laughs> โอ้บ่เคยมาจักเทื่อก็มาแล้วบาดนี้ โอ้เต่าเพิ่นใหญ่แท้อันนี้เต่าห้าง อ๋อฝนตกคักอะลีอันนี้ อืม โอ้โอ้โอ้เหมือนโอ้ละเฮ็ดประตูบ่อันนี้ อ้าบ่เคยมาจักเทื่อ เอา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  มาโดยสบายดีเด้อสบายดีตายใช้ใช้สะลูกเจ้า
นี่
ผู้นี้ปะโอ
โดยกับค้น
ลูกสาวผู้นี้เป็นตาแพงเนาะ
โดย
จักอายุจักปีลูกสาว
นี่เจ็ดปี
อืมอันผู้น้อยอีเด้สะ
สามปี
โอ้ใหญ่มาอยู่เลยติ
โดยใหญ่มาอยู่เลย
โอ้สะอาดแท้นี่เนาะ
สะอาดบ่
สะอาดได้
ก็ว่าอยู่คือกันนะ
<laughs> สะอาดสะอาดเนาะ
โดย
เออเอาล่ะขนมมาลูกนะ
คนสะอาดมันก็ต้องมักมักสะอาดอยู่
ตัวยาวลูก
เออโอ้ลูกไปอ่ะซื้อยังเจ้านะนาง
รุ่นนี้
โอ้ซื้อรุ่นนี้อันนี้ได้สะ
เกียงค่ำ
ยังทำ
โอ้โอ้ทางแม่เพิ่นนี่ซื้อ
สุละ
อายุจักปีเจ้า
สี่สิบเอ็ดปี
โอ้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  <laughs> น้องปูปลาเดียวเบิ่งหน้าแม่บุญ <laughs> ทั้งผู้พ่อเด้จ้ะ
ครึ่งหนึ่ง
หกสิบหกสิบ
เครื่องหนึงโอ้ก็
หกสิบปี
นี่ได้นี่นี่นี่เจาะมังนี่นี่นี่นะสี่ก็นี่เออ
ไป ห้าบอลเนี่ยนะอยู่
อืมสี่ก็นะบ่เคยมาจักเทื่อเลยฮะก็มาฮอดหันแล้วก็อยู่ไสกินนี่ก็ย่างเข้ามา
มัน มันค่านี่ค่ามันเขาแนมเห็น
มันได้เหลียวหาบ่เห็นเนาะ
กินเอาไปปั่นกันกินลูก
มันไปทางนั้นก็แนมเห็นหลังคาหน่อยนึง
ปั่นกันกินไป
อืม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 โอ้เจ้าเฮ็ด
เพิ่งเหลือง
กิน
เองบ่ได้นี่เนาะ
โน่ย
โดย
โอ้ต้องแบบ
เฮ็ดเองมัน
เอาอีกไหม
แบบบ่ได้จ้างไผเฮ็ดไผหยังเลยเนาะ
เอาลูก
อื
ไปรอทาเพิ่นบ่ได้
ม
เอาไปให้ไอ้กินลูก
อ่ะ
ตัวเองก็มองว่าเฝ้าอย่างมาอยู่เที่ยวเฮ็ดรถ
ปูฟ้าบอกน้องเพิ่นม่อนเสียงโทรศัพท์ข้างในลงในลูก
ให้ขมอนโทรศัพท์ไหมลูก
ไปม่วนแม่พ่อแม่ยาแม่ยาแม่ยามาพากันยาแม่สู้อยู่เงียบๆอยู่เงียบ
เออ อืมอืม อืมม่อนเสียงลงในลูกโอ้เราสร้างเฮ็ดได้พอได้ลดผ่อนลงคือเจ้าเว้าอันนี้เนาะ
โดย
อืม
นี่ก็เช็ดประตู
หืมเช็ดประตูบัดนี้
แม่น
โดย
โอ
พอให้เพิ่น้ใครออกใครเข้าสบายแน่
อืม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 
ใส่แต่ตะนางคือออกคือเขาเปลืองแห้ง
<laughs> อย่ามันเทเนาะ
โอ้ย
โดย
อันนี้ทุบไปมันก็วับมาเพียก็แล้วเลย
อืมมาอยู่พี่แล้วติ
โดย
โอ้
มาอยู่
มาอยู่พี่แล้ว มาอยู่ได้จะคืนน่ะ
โดย
สาม
สองมาวันพฤหัส
ฝันดีอยู่บ่มาอยู่ที่ใหม่ก็ได้
วันพฤหัส กา
จังบ่บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝันเลยจ้ะ
แม่บุญเอ้ย
โอ
อันนาง
อยู่ซื่อๆบ่
้
นอนกลางคืนกะมื้อทำอิฐนะหมดงามนี่หมดอันนี้นี่แม่ง
ฝัน เป็นปีก็บ่ฝันคืน
เออ
หมด
โอ้
นอนไปซื่อๆ
แท้หมดว่าจ้ะว่า
เป็นซะ
ดีดีแล้วคนนอนบ่ฝันเพิ่นเว้า
บ่ฝันน้อยนักน้อยนะสิฝันบ่คือแต่เก่า
คนละคนน่ะ คนละคนน่ะฝันจนบ่ได้นอน
แม่นคือแต่เก่าแต่ว่ายังหนุ่มหน่อยโอ้ฝันโอ้ยจนขี้คร้านแก้มัน
โอ
ง่ายๆอยู่ว่ะ
้
อันนี้บ่
อืมอืม
เป็นปีก็บ่ค่อยสิฝันปานใด
อืมอืมอืมก็ดีแล้วเนาะ
อยู่ไป
เลย
อืม
มันบ่ยุ่งยากนำสมอง มันค่านำความฝันขึ้นตื่นมาจังสิคิดนำความฝันเอาจักเป็นแนวไหนตัวแนวไหนไอ้แจ้งมากกว่าสิเวียกโลด
อืม แม่นอ่ารู้สึกจังไดนี่ได้มาอยู่พี่แล้วบัดนี้
ดีใจแหละ
โอ้
ดีใจและแม่เพิ่นซื้อให้กับพ่อแม่เพิ่นซื้อ
ก็ว่าดีใจอยู่เติบหนึงพุ่นแหละ
อื
ให้
มอืม จุมเจ้าก็บ่ได้มีเฮือนมีซานมาก่อนเนาะที่ทาง
บ่บ่
บ่
อยู่
มีก็พอเฒ่าไม่เฒ่า
มีกะ
โอ
ว่าสิบ่มีก็มีก็พอ้
โดย
พอเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็เขาก็หลายคนหั่นนะดินของหมดกว้างซ้ำนี้ซ้ำนะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อันหลายคนนั่นน่ะ
บัดนี้พอมีผู้ใหญ่ผู้ซื้อให้ฮุบรอดบัดนี้
โอ้ย
โดย
เดี๋ยวไปรู้แล้ว
เออสิอยู่ไปยังเนาะ
โดย อยู่ไปก็บ่แม่นของเฮาเนาะอยู่หั่นนะ
อืม อื
อยู่เฮาก็
<laughs> อยู่ไป
ม
อยู่ทำมาหากินไปซื่อๆหั่นนะ
จักมื้อใด
อืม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 
จักมื้อใดเพิ่นสิให้หนีจังซี้นะ
มันว่าสิอยู่เป็น หลักเป็นฐานของเฮาเอง
อืมอืมอืม
มันคือของเฮาเองแหละเออเฮาก็เข้าใจอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
โอ้
เครื่องปลูกของไว้กินยาวนานบ่ต่อลูกต่อหลานเฮาก็เฮ็ดได้อันนั้นเฉพาะได้ก็มีแต่บ่ฮงต้นกล้วยบักเพชรเมื่อเท่านั้น
อ๋อ อืม อืมอืมปลูกมักมี่มักม่วงบ่ได้เนาะ
แล้ว
มันเป็นต้นใหญ่
ต้นใหญ่แล้วก็เสียหลายนะ
โดย
แม่นอันนี้ซ้ำสิปลูกบัดนี้
โดย
ปลูก
ได้มาอยู่นี่ก็คักแล้วบัดนี้
โดย
อืมอันนี้กับผู้ใหญ่เพิ่นนะว่าปลูกให้นี่มี
โดย
โดย
มีแต่ลงแฮงเอง
ผู้ใหญ่ แม่น
โดย
เพิ่นเฮ็ดให้หมดซื้อให้
อืม
มีแต่ของเพิ่นเบิด
หมดเครื่องของเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นคนแล้ว
มีแต่ มีแต่เสา มีแต่เสาของตัวเอง
อืมอืม เออหาเอง
โดย
มันบืดเด้อเซาอยู่บนอยู่
อืม
มีแต่เสาใกล้
อืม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 
อยากได้สั้นได้ยาวน้อยใหญ่บืด
นั่นก็แม่นของเพิ่นเบิด
ตัดเอาเนาะ
โดย
อืม
มักใหม่ยังเลือกเอาโลด
อืมอืม
มาอยู่มีไม้แต่มีไม้ขะยุงก็มี
อืมแล้วไผจะเอามาให้ตัดมาเลย
แก้มาเอง
อืมหารถใช้สแกนเนาะ
รถซาเล้ง
กระบะอันนั้น
โอ้
นั่นแหละ <laughs> โดย
ซาเล้งแล้วนี่บ่ ป้าได้จึงใช้มาได้อันนี้
เอามาเทื่อละสอง
ใส่มือได้
โอ้มาเทื่อละต้น
สองต้น
อื
สองเทื่อละสอง
เอามาเทื่อ
ม
ต้นแล้วก็เครื่อง
ละสองต้น
อืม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 
ของมาหยิกมาย่อย
อืม
<laughs>
ปูนรถขึ้นมาอีกคือเรา
โอ้
คนอีกสามคนสี่คน
ลง ลงเฮียนอยู่บ่ลูกสาวเนี่ย
ว่าวันจันทร์
โรงเรียน
เอ
วันจันทร์สิ
เหมือนกัน
อ
เอาไป
อืมอืมอืม
อย่าดื้อได้ลูกนั่งไปหลินน้ำอ้ายลูกไปอยู่ในไป
อืม
เดี๋ยวยังได้ลงเด้อ
ข้อยก็
อยู่น้ำอ้ายเด้อเด้อ
ข้อยก็บ่ได้เคยเข้ามาจักเทื่อ
โดย
หลายคนอยู่ยังยังหล่อหาอยู่บ่ทันเห็น
อืม <laughs> เอ้าอยู่ไสเด้
มันอยู่อนุป่าลึกลับว่ามันหายากได้ว่ะ
กำลังจมอยู่ผู้เดียวเลยอันผู้ดีปูปลาผู้บ่ไป
แต่ก่อนก็ พอแต่ไปทางยางลมมาเนี่ย
เออ
พอมาเขาก็ทาง
โอ้เจ้าว่าทางนี่
ออกหมด แม่น
โอ
บ่ให้
้
หกไปกันอยู่ล่ะ
เออเออ คันเฮามาอยู่แล้วให้มันแปลนเนาะ
แม่นของไผก็อย่าคันบ่
โดย
ทางเบิด
ห่วงล่ะทางให้หมด
โอ้เฮาก็บ่ได้ตัดต้นใหญ่เนาะ
บ่เฮาทาง
อื
ไม่น้อยๆหน่อยพอมันเป่ามันแปลนไปหั่นนะ
ม อืมอืมอืม
ตอนนั้นมื้อนี้เนี่ยเฮาก็พอได้แนมเห็น
อื
นะ
มอืม
เบิ่งเบิ่งแม่เอาให้อย่ากินใส่บ่อนลงเด้อยัน
ตามความ
อืม
มันว่าอยากหาคู่คู่อ้างรักอิหยังดอก
หมดลงเด้อ
อืม
ให้
ยันหมด
อืมอืม
มันแปลนในตา
เด้อ
เดี๋ยวไปใส่ก็สบายเนาะ
ซื่อๆแม่น
โดย
บ่บัง
โดย
อืมอืมอืม
คือต่อใหญ่แคมซ่าคือกันมันควงทางรถเข้าไปไปมากกัน
กดนะคะ
อันนี้
โดย
แล้วเมื่อแล้ว
เจ้าว่ากดนั่นก็ได้
แม่น
แม่น
<laughs> โอ้เนาะบ่ให้มันบังตานะตัวใดก็ได้
ลุงเฮือมากก็เสียวเอาหน่อยหนึงโอ้ย
โอ้แล้วเอารถเข้ามาเลยเสี่ยวเอา
โดย มาเพิ่นมาทางนั้นเด้
ของคนมาทางนั้นมากเสียวเข้ามาแล้วสิ้โง่เขานี่เด้บัดนี้โอ้ย
โอ ลุง ลุงเฮิมได้ซื้อดินให้แม่นบ่
โดยลงเหิม
แม่น ลุงเฮิมแล้วเป็น
อืมบัดปลูกอันนี้ได้ซะ
ก็
เบาเสียง
เบาเชียง
โอ้ทางบ่เสียง
แม่แก้วกับพ่อสุกโดย
อืมโอ้พออยู่แล้วนี่ก็แน่นอองต้องคักปานวิซัง
ก็ว่าอยู่ที่พออยู่อยู่
อืม อืม เย็นได้อยู่ไปซี่ก็ได้
โดย
เนาะคักอยู่พุ่นน่ะ อืมคักค่ะโอ้เราเป็น ตาเราเฮ็ดได้เบิดเนาะคันจ้างก็เบิดเงินหลายเติบได้นี่
โดย
จะเติมมึงไปพุ่นนะ
แม่น
อืมอันนี้พอเฮ็ดได้เลยจับไปกับเมียบ่
โดย
โอ้
แล้วใส่กับเมีย
เออเออ
เป็นผู้ซอยมือให้
อืมอืม อยู่ไป
เฮ็ดก็บ่ได้อยู่
อืมอืม
เก่งบ่ก็บ่เก่งครับแต่ว่าเฮ็ดได้กู้ได้หมด
อืมอืมอืมเก่งบ่ก็บ่เก่งติพอเฮ็ดได้
บ่เฮ็ดได้
ยังลง
อืม
บ่ไปมาได้
ยังลงอย่าดื้อเด้อลูก
อืมอืมอืม
มึงเปื้อนหมดนี่
ตัวใดเฮ็ดได้พออยากเฮ็ดไปเนาะ
แม่น
โดย
บ่อยากจ้างว่าซั่นซะ
แม่นแม่นเพราะบ่อยากให้มันหนักใจเพิ่น
โดย
อืมอืม
หนักใจบันไดเราไปทาสร้างผู้นั้นก็ยังฆ่าผู้นี้ก็ยังฆ่านะก็เลยหนักใจเพิ่นอีก
อืมอืมอืม
คันเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็ฟ้าวอยากให้แล้วอยู่นี่อยู่นี่
อืม เพิ่นก็อยากให้เฮาได้อยู่เนาะ
โดย
แม่น
อืม
สั่นหรอกอย่าว่า
อืม
เพิ่นสั่งมาเลี้ยงไว้ซั่นนี่ก็เลี้ยงให้
อื
เอา
มจักมื้อจักมื้อนี่เฮ็ดนี่
เรืออยู่นำนี่แหละ เอาแน่ๆถ้าคันเฮ็ดเฮ็ดเต็มมือนี่ก็บ่เกินอยู่สามมื้อ
โอ้
นี่ก็สี่ห้ามื้อพุ่นบ่
ก็ประมาณสี่ห้ามื้อเพื่อแก้เช้าแก้
ของบ่ได้ เฮ็ดเต็มมื้อจังซี่นะ
อื
มัน
บัดลาง
ม
ปวดมัน
เทื่อก็ตอนแลง
มึนแล้วข้อยก็นั่งนอน
มันเป็นหยังเจ้านะจังเปื้อจังมุน
มีแห้งแล้วข้อยก็เฮ็ด มันเป็นอันนั้นนะเป็นมึนเป็น
อ๋อ
มันแล้วลูกอย่ากินในหั้นเด้อหมดเด้อ
รอยในเพียงแต่แต่เพียงขาเฮานี่ลงไป
อ๋อ
แต่ว่าเฮ็ดมันเมื่อยแล้วก็มันมึนบ่แม่นเมื่อยนะเมื่อยนี่ปกติ
มันมึนดิ
มีแต่มันมึน
อืม
มึนแล้วมันมันปวดก่อนมันสิมึนแล้วมันปวดข้อท้องกระโปงเขานี่
อืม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 
ปวดโอ้จอกลงหมดแล้ว สำ
อืม
ผู้เฒ่าเจ็ดแปดสิบพุ่นละของโกของโกลงมึนลงมาตามนี่แล้วก็จึ้งอยู่หั่นแล้วก็ไปบ่ได้
อืมอืม อืม
นั่งมันนี่ ย่างก็บ่ได้
อืม
ต้องนั่งซะก่อนให้มันไหม้
ปก
นั่งลง
ปกติเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสจ้ะแต่อยู่พุ
อยู่พุ่นบ่
อืม
ก่อนๆมากอะเฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดก่อสร้างแล้วมันสภาพร่างกายเฮานี่มันบ่สมบูรณ์แล้วก็
อืม
เลยปาทั้งก่อสร้าง
อื
แล้วก็มาเฮ็ดทานเฮ็ดตี้อยู่น้ำกอกๆแก๊กๆน้ำบ้านน้ำเฮือนมีก็
ม
เฮ็ดก็ไปเล็กๆน้อยๆซั่นนะ
อื
ก็คือกับหมู่ฟ้าวบ่เด้งเนี่ยเฮาจังเฮ็ดได้
ม อืม
คันหมู่ฟ้าวหมู่เด้งนะเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ซั่นนะ
อืมอืม
ก็ตามใจว่าที่เฮาอยากเฮ็ดได้ คันว่าหมู่ฟ้าวหมู่เด้งน่ะก็มีแต่ว่าปลาจังว่าในปลาปลาเลยบัดนี้บ่เอา
อืม อืมอืมอืม
มันเฮ็ดบ่ไหวเลยเด้บัดนี้
อืม บัด
ขึ้นลงก็ขึ้นบ่ได้ขึ้นสูงก็ขึ้นบ่ได้ล่ะ
อืม แม่น
บ่ได้แต่ว่าตีนเฮาถึงนี่ซำนี้ซำนี้เออเฮาเฮ็ดได้
อืมอืมอืม
แล้วก็เฮ็ดไปจังว่ามาเฮ็ดคุมเฮ็ดนี่
อืม
ปล่อยเพิ่นหั่นนะ
บัดมาอยู่พี่ได้เฮ็ดหยังจ้ะบัดนี้
มาอยู่พี่ก็เฮ็ด ไปลูกที่แล้วกินกับอาชีพเก่าแล้วก็เมื่อตัดไม้ตัด
อืม อืม
ฟืนอยู่พุ่นกองผู้อยู่พี่ก็อยู่คำมาเฮาก็มา
อืมอืมอืม คัน
แจ้งมาแล้วก็เมื่อ
คันเพิ่นบ่ฮู้ว่าทางนี้ใครอยู่เนาะ
แม่น
โพนอันนี้ของไผสาคือคักแท้
โพดอันนั้นเขา
ของ
เตาถ่าน
เตาถ่านเขาดินเบาโซ
อันนี้ก็เขาก็สิมางออกหรอกเขาสิเฮ็ดทางนี่นี่ทางไป
ปลูกหมกพริกจังสิคักแท้อันนี้เนาะโอ
โดย
งามเลยงาม้เห็นเห็นเขาปลูกงาม
หมก สำชีซาน้ำหน้าเฮาดอก
โดย
ถมลงหันโอ้
แม่น
เบาโซเพิ่นสิเฮ็ดทางไปหัน
ยหมกพริก โอ
ทางออกมาแล้ว
้
ของมันยังเป็นดินเพิ่นอยู่เด้
ทางเยาวยางมานี่แหละ ของเพิ่นดินเพิ่นมาโตแหละ
อ๋อ ดินอันนี้จักมื้อลุงเพิ่มแล้วซื้ออันนี้
สามหมื่นห้า
สามหมื่น
อ๋อ คือว่ากว้างนึง
สาม แม่น
โอ้ได้ดีได้เนาะ
<laughs> โดย
อ่า
กาวาอยู่
เนาะ
สิบเก้า สิบแปดสิบเจ็ดสิบหก
อ้าวแล้วมันเป็นเหลี่ยมบ่โอ
บ่
แม่น้
ผู้ผู้บ่ฮู้ ในใบตาดินก็ว่ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ยเพราะมันเฮาเบิ่งสีมันก็เป็นเหลี่ยมของงาม
อืม แบบทั้งนี้สิบเก้าไปสิบ่
ทางนี้สิบเก้านี่
แม่น
โอ้บัดทั้งนี้
สิบแปด
ทางนี้ สิบแปด
โอ้บัดทั้งนั้น
สิบหก
ทั้งนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
โอ
โดย
นะ
้
อย่างว่ามีแต่หนึ่ง
บ่คือคักแท้อันนี้
น้ำหนึ่งหมด
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้
หนาน้ำหนึ่งเลยโลด
เออคักคักคักเด้นี่เนาะ โอ
เดี๋ยวว่าลุ้งเฮิมว่าโอ้ฮ่าฮ่าฮ่ามีแต่น้ำหนึ่งหมด
เออคักแล้วนับไปเนาะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอย่าคือแบบว่าเฮานับมาแต่ก่อนหั่น
โดย
แมน
นะ
โดย
ทั้งที่เฮาก็บ่ได้ฮู้นะ
แบบ แมน
โดย
แบบนับหนึ่งสองสามนี่นะ
โอ้โอ้นับไปเลยเนาะ
โดย
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้ ถือว่าคักเด้นี่ถือ
แต่จะว่าห้าบ่มีนะมามามานั่งคิดอยู่ผู้
ถือโชคได้แบบนี้เนาะ
แม่น
เดียวเอ้า ดินเป็นอะไรวะจะว่า
อืมอืมอืม
เก้า
อืม
สิบเจ็ดสิบหก
อ่ามาไล่เบิ่งได้เลี้ยงขึ้นไปแล้วคัก
มันเป็นจังไดเนาะ
อืมถือว่าดินนี่มีโชคมีลาภแล้วเพิ่นว่า
เขา แม่น
โดย
อ่า
ก็ว่าอยู่ก็บ่เคยมันบ่เคยมีเนาะ
อืมบ่เคยเห็นแล้วแบบนี้
มี มีแต่ว่าสิบห้าเช้าจังซี่นะ
แม่น
เออสิบห้าคูณเช้าหรือ
เออไปจังซั่น
คูณเช้าห้าอืม อืม
อันนี้มัน หนึ่งน้ำหนามาโลด
อืมอืม
จนพุดดิน
โอ้ที่ที่ลูกสาวนี่สิเริ่มไปโรงเรียนนี่คือสิเริ่มวันจันทร์บ่
โดยเริ่มวันจันทร์
อ๋อ
ไปเสนอมื้อวันหยังวันพฤหัสบ่ มื้อวันพฤหัสนะ
เออ ลงอยู่บ้านเพิ่นซิมนี่ติ
บ่
บ่
อยู่หลักแปดนะ
ยังอยู่รักแปแต่ว่าเฮา
เอ้าคือไปลงไกลแท้น่ะ
เฮายังบ่ทันได้ยกย้าย
เพิ่น พ่อเพิ่นอยู่พุ่น บัดไปมาไปมาจังซี่นะตอนแรกน่ะมา
ข่อยนี่คือยามมื้อเช้าแล้วข่อยก็เมื่อพูด
เมื่อพุ่น
แล้วแล้วเมื่อส่งลูกเลย
ยามมื้อแลงก็มา
โดย
โอ
แต่ว่าซัมมโน
ไป้ส่งลูกแล้วก็ไปตัดไม้
แนวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัดฟืน
อ๋อ
มาเผาถ่าน
โอ้แล้ว
นะ แล้วก็มื้อแลงมาก็ไปหับเพิ่นมา
อื
มาเลย
มอืมอืมอืม อืมแต่ว่าลงอยู่โพนซีมอยู่
อยู่พี่ก็บ่มีไผนอนก็มีแต่ไปแล้วก็จ้องแม่ลูกเพิ่นทันที
อืม
พุ่นแหล้วคันเฮามา แต่ย้ายสมนอกมโนมาพุ่นเป็นรักเป็นทานเฮาก็ย้ายมาอยู่พี่แล้วเนี่ยมันสบายเนาะ
อืม พูดแล้วใหญ่สามโนก็เพิ่นสิติดตามเบิ่งเฮาประมาณห้าหกเดือน
แม่น
เพิ่นจังสิให้
โดย
ก็ต้องเพิ่นก็ต้องให้อยู่เบิ่งซะก่อน
เฮา เพิ่น เพิ่นเบิ่งว่าเป็นจังไดอืมเฮา
โดย
เข้าบ้านเพิ่นได้บ่เป็นลูกสิเป็นลูกบ้านเพิ่นได้บ่สินะ
อืมแหละ
โดย
คันเฮา
แล้วนายบ้านไปแจ้งนายบ้านทางนี้แหละเพิ่นก็บอกว่าเจ้าอยู่ไปก่อนมึงเจ้าอยู่ได้ส่ำใด
อืม อืม
คันเจ้าอยู่ได้แต่ก็จังย้ายมาอยู่
อืม
นะ
คันเฮาดีเฮาก็อยู่นำหมู่ได้เนาะ
โดย
อืม
เพิ่นก็บอกแนวนั้นอยู่ไปก่อนโลดบ่เป็นหยังมาแจ้งแล้วก็บ่เป็นหยัง
อืม อืมอยู่ไป
อยู่ไปอยู่ไปว่ามันม่วนบ่หรือบ่ม่วนจังหวะนี่แหล้ว
โดย
ตามใจ
บ่หาหรอกความม่วนนั่นน่ะ
ตามใจคิดนี่ว่าจังได้สาเป็นตาอยู่ได้อยู่
อืม
เป็นตาอยู่ได้อยู่สิเป็นหยัง
บ่ บ่ได้สิไปใช้ดินก็ดินเฮาแล้วเนาะ
โดย
โอ้ย
แม่น
อืม
เป็นหยังมันสิอยู่บ่ได้มันก็อยู่ได้
อืม
พอแต่ว่าบ่มีบ่อนหากินจังซี้นะ
คนทำมาหากินยังบ่ทันรู้
อืม มันทันลึงเจ้าลึงแหละบ่อึดบ่อนหากิน
โดย แม่น
เพราะว่ามัน
เจ้าเคย เคยเข้าแล้วบ่ทางวัดป่าโห
ถิ่นฐานบ้านอยู่
ยังบ่เคยไป
ยังยังบ่ทันได้ไป
ป่าความมันกว้าง
ยังบ่เคยเห็น โดย
ยังบ่ทันได้ไป
ช่วงเฮ็ดออกอันชุกข่อยเข้าไปนะ เก็บไปชื่อก็ได้เป็นถ้วยอันน้ำโดนอันนั้นฮะ
แม่น
อันนี้เฮาทันได้เรื่องเด้
คันข่อยมาอยู่แล้วผมบ่ยากหรอกของเกียนข่อยลึงหมด
อัน คนในนี้เพิ่นก็บอกอยู่ว่าแถวนี้มีจิหล่อมีหยังแถวนี้ค่ะยังบ่ได้ลงไปจักเทื่อ
ของข่อยเป็นคนไปเด้ ปลาลงพงไข่ข่อยบ่ย้านอีสังข่อยไปผู้เดียวข่อยโลด
มันแดดนี่นี่แถวนี้ก็ช่วงสิมีวัดมีกิโลจินายนี่
มี
มีมี
มีอยู่
มาบางสุดมาเฮ็ดหัวนี่ก็เห็นอยู่
อันนี้เจ้าหาก็มาอยู่ได้สองสามมื้อเนาะ
แม่น แม่น
เอาทันได้เรื่อง
โดย
บ่ดึง
ก็มักหากินมักไปขุดจิหล่อหาหน่อไม้จังซี้นะ
แล้วข่อยหันมักไปนะ
อื
หาเห็ดหาหยัง
ม
ลางเทื่อกับแม่
หั้นนะ
อืมอืม
นี่ไป ข่อยไป ป้าลูกไว้
อืมป้านั่นไม่เฒ่าบ่
จังได๋
บ่แล
บ่แล้วป้าอยู่แต่
เอ้า
พวกเอื้อย
อยู่หลักสิบพี่ใด
อยู่สิบพี่
บ่ได้อยู่ในบ้านใด
เขาอยู่สองคนเขานี่
โดย
อยู่สองคนแล้วกับเอื้อย เอื้อยผู้ใหญ่
เอื้อยลูกเจ้าบ่
แม่น
เนี่ย
ลูกผู้ใหญ่นะ
ลูก โดยมีลูกกัน
โอ้ลูกติด
โดย
ลูกติดพ่อโอ
โดย้
ผู้ใหญ่เขาก็ช่วยมาแล้วเขาก็ไปเวียกเขา
โอ้จักปีลูกติดเจ้านะ
ยี่สิบสอง
เจ้าปลาย
ยี่สิบสองปีแล้ว
โอ้ขอโอ้ขออนุญาตถามมันเลิกกันบ่กับแม่เพิ่นนะ
ตาย
แม่แม่
โอ้มีลูกผู้เดียวบ่
สอง
สองผู้หญิงกับผู้ชาย
โอ้ผู้ชายผู้หนึ่ง
โดย
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
โดย
เขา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 อยู่ไสซะตอนนี้
อยู่หลักสิบพู้นแหละ
โอ้เขาอยู่แต่เขาบ่บัดนี้
อยู่ที่เขา
ก็อยู่แต่เขาหั้นแหละ
อื
ก็ตูบไผตูบมันหั้นนะ
ม อ
ไปตูบนะนี่คือความยังคู่นี่แหละ
ื ม โอ้เล่าเราไปเฮ็ดเวียกหยังลูกสาวเจ้านะ
อย่าพากันดื้อได้ลูก
ไป ยังล้างถ้วยล้างชามให้เขา ไปเฮ็ดบาดงานบาดงานเฮือนเขานะ
โอ
ลาง้ลางเทื่อก็
คือมาอาทิตย์หนึงนี่ไปสู่สองเทื่อหั่นนะ
มีเวียกแบบว่า เขาเมียนเฮือนเมียนหยังกับไปเมียนซอยเขาจังซี่นะเขาหาไปเมียน
ผู้ผัวหันเข้าไปคู่มือ
อืมเอาผัวแล้ว
แม่นเอา
เอาเลย
โอ้ยังคายอยู่ซะเนาะ
แล้ว
นั่นแหละจังว่าก็ใช้เข้าแล้วอยู่เฮือน
คันเออ โอ
เย็นเข้ามาแล้วถูก
้ โอ้ดีทอว่ามีผัวแล้วก็ใครอยู่แบบว่าเฮาออกมาสิก็บ่ห่วงเนาะ
โดย
แม่น
โดย
อ๋อ
ก็ใช้เข้าแล้วเป็ดไก่อยู่บ้านอยู่เฮือนก็มีคู่เข้าแล้ว
อ๋อก็ให้เขาตัวน่ะเนาะให้เขาอยู่
โดย
ก็ไปอยู่อยู่ไปก่อนถ้ามันมีขึ้นมาหาได้
อืมอืมอืม
กันเฮาสิมาอยู่นำกันมันก็อยู่บ่ได้ คือฮู้จักมาแล้วลูกหน้าแม่หน้ามันบ่ค่อยสิ
อืมอืม มันบอกมันบอก
ร้อยคนพันคนบ่มีบ่ผู้หนึงอันนะมันถือกันแต่ทำอิฐนี่นะย้ำๆถือกัน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แดงๆนี่จะก็เอากันแล้วนะ แต่ว่าเฮาก็สิบังคับมันก็
อืม
แต่
บังคับบ่ได้
เอากับ
เฮาเป็นคนกลาง
แต่แม่นอยู่เนาะแม่นากับลูกนาก็บ่เคยเว้าให้เขาดอกนะ
โอ้เจ้าก็บ่เคยว่า
ก็เคยเลี้ยงเลี้ยงเขาตั้งแต่อายุหกปีผู้ชายน่ะหก้ผู้หญิงน่ะเจ็ดปี
โอ โอ้แต่เจ้าก็เลี้ยงมาคือลูกตัวเองนี่
แม่น
เออ
ก็ซ้ำนี่แหละนี่ซ้ำนั่น
อ่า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 
บ่และซ้ำนี่กับซ้ำนั่นแหละ
ใหญ่ขึ้นมา มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็บ่ถือกันน่ะน
อืม
บัดเขา
ะ
อืม
ใหญ่แล้วหั้นนะ
ปัญญามันผิดกันเนี่ย มัน
เขาก็รู้จักความแล้วแม่นบ่ เฮาสิเว้าหลายก็บ่เป็นหั้นนะ
บ่แม่นลูกเฮาเนาะ
แม่น
อื
บ่แม่นลูกเฮา
มอืมอืมอืม
อือฮึ
โอ้ โอ้ อ่ะจังใดก็ดีใจนำเด้อได้ย้ายออกมาอยู่เลย
โดย โดยขอบคุณขอบใจหลายๆ
โดยเอาไว้มีโอกาสเวลาคอยก็ว่าสินั่นก็ได้แต่ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากเด็กน้อยเขา
โดยโดยบ่เป็นหยัง
โอ้บ่เป็นหยัง จำนี่ก็โอ้ดีใจแล้ว มีผู้มาแวะมายาม
อื
บ่ทาว่ามีหยังมากมายหรอก
ม มาเยี่ยมมายาม
จำนี่ก็โอ้ยภูมิใจขนาดแล้ว
โดย
อืมดีใจนำแน่ได้บอลอยู่บอลเซาได้ปุ๊บก็ได้บอลอยู่ปั๊บโลด
โดยโดย จังว่าแม่เพิ่นก็ว่าสิไปบ่โดยไป
เพิ่น
ว่า
เออ
ถามว่าสิได้
เจาะน้ำอิหยังหาแล้วแหละเพิ่นว่า
เฮ็ดหัวเฮ็ด น้ำให้ได้สิไปบ่โหยก็ไปแหล้วเนาะ
เออ
บ่ไปสิเฮ็ดจังไดวะมันมีของ
จังว่า
อืม
เจ้าของเองบ่ไปสิอยู่เอาหยังบัดนี้อยู่หั่นก็ทำมาหากินซื่อๆพอวันๆนั่นนะ
อืม อืม
มันเฮามีของเฮาเองมันก็แสนสบายแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นของเราเองเนาะ
อืมเขาจะปลูก
เฮาอยากเฮ็ดหยังปลูกหยังทำหยังเฮาก็สบาย
อืมอืมอืม
บ่ได้คิดเสียดายว่าโอ้ยอันนั้นใหญ่ขึ้นมาโอ้ผู้นี้นี่เสียดายเด้บ่มันบ่มีความเสียดายเด้นะ
อื ม อืมอืมแม่นอันนี้อยากปลูกมักพริกมักอู้ ปลูก
โดย
ยังว่าแผนแ
มักพริกกะ
ว่าสิปลูก
ผนการก็มีอยู่
สิงามนี่
โดย
ผักเสียแต่งามก็มาแข้งบ่นี่
แม่น
งามก็มาแข้งและปลูกมักพริกนี่สิบ่อยากงามหม่องนี้ได้เนาะ
ว่า
หมอสู้ก็ว่าจะออกให้
เพิ่
โอ
อยู่
นกล้ามักเพชร้และสิเอามักเพชรมากล้า
กล้าแล้วเพชรนั่นแตก
มา
เออเออเออ
หมดแล้ว
ปลูกนี่
หากันคนดูโอ้ยผู้นี้ปลูก
ทุกอย่างเจียมสิไว้ปลูกกัน
เออเออเออ
แตกงอกหมดแล้ว
โอ้ อันนี้แหละเพิ่นว่าผัวพ่อมีเพียงเฮ็ดหยังมันก็ไว อืมเฮาบ่สนใจว่ามีหยังเป็นหยังผัวพ่อมีเพียงน่ะถือว่าโอเคแล้ว
จังว่า และหลายคนมาเห็นก็ว่า อันเฮ็ดเองบ่นี่โดยว่าเฮ็ดเอง
อืมงามเลยนี่ เนาะ
คนในบ้านนี่เขาก็ยังถามเลย
เออ
เฮ็ดเองบ่วะเฮ็ดเอง
เราเคยเป็นสร้างเฮ็ดเฮือนมาก่อนบ่
โดย
โอ้ก็พอได้คือจะเว้าอันเนี้ยเนาะ
ก็บ่ได้แต่ว่าเก่งอีหลีบ่ก็ว่ายังบ่ทันว่า
ก็บ่เก่ง
ต้องให้เบิ่งซะเกินว่ามันสิเก่ง
โดย
เออ
บ่หรือบ่เก่ง
ค่ะพอได้ว่าซั่นซะ
ก็พอได้
โดย
อืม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 
จากบ้านเมืองมาก็ย้อนเป็นสร้างก่อสร้างนี่แหละจังได้มาอยู่เมืองสวรรค์ตะกี้ก็อยู่บักเซ่
โอ้ โอ้บ้านเกิดเจ้าน่ะบ่โอ
แม่น อยู่เมืองบักเซ่พุ่นแหละจำปาสักพุ่น
้ อืมอืมอืม อ่าซะเดี๋ยวเฮาสิ
ออกมานี่ก็เก้ากว่าปีแล้ว
อืม
มาอยู่เมืองสวรรค์อีกแล้วเลยบ่เมื่อ
อืม เออมาติดสาวสวรรค์
มาหมดลูกหมดเมียหมดครอบหมดครัว
อ่า
มาเบิดครอบครัวได้ตอนนั้นนะเพิ่นก็มานั่นก็
ได้พร้อมกันมาของ
โอ้ไว้มื้อหน้าเด้อสิมาเยี่ยมไอ้ปูปลา
โดย
โดยโดยโดย
เอ้ย บ่เมื่อพ่อแม่บ่นางบ่เมื่อพ่อบ่มานั่งพี่ดูอ่าพี่ลูกสาวก็ได้ไปเล่นทุกที่ทุกแดนนี่ระวังเด้ตะกี้ว่าเราเสียงรถเพิ่นสิเราตืดๆคือว่าเข้าไปทางเฮือนเจ้าแม่ว่าเอาเสียงรถปูปลาบ่วะอืม
น้อยเอ้ยเก็บไว้ในลูกอันนั้นฮะลูกเก็บไปไว้นะแม่ลูกนะ
อ่ะสั้นไปเด้อเด้อสันเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิแวะมาใหม่เด้อสบายด
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆโดยอยู่ดีมี
ี
ไปอยู่ดีมีแห้งเมื่อ
แฮง
โดยโด
ทุกคนเด้อ
ยโดยใจน้ำเด้ออ่ะสบายดีปะลุงลูกสบายด
โดย
สบายไหมลูกหีลาคำแพงอันยา
สบายดีนะแม่ลูก
เอออย่ามาใกล้ๆลูก
ยังไม่ใช่ลูก
คือเป็นตะแพงแท้
นั่งลงนั่งลงจังสบายดี
โอ้พูดนะพูดนะพูนสบายดีพูดนะ
โอ้ กันไหม
เออลูกสาวจะเป็นทหารเนาะ
ไปสิไปยืนคนรอไปแหล่สบายดีมึงงาม
<laughs> นางเอาติ
ต้องนั่ง
อ่ะ เลย
เหมือนฝรั่ง
ฮะเฮ็ดคักกะลีผู้เราคนดุคนมันเนาะโดยโดยมื้อหน้าสิแวะมาใหม่พี่ต้นมะม่วงแล้วก็ได้โอ้โต
ยังหลายต้นอยู่
เออเออมะม่วงยังนี่มะม่วง
ม่วงเขียวเสวยบักม่วงอันกะทิ
โอ้ อ๋อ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 
ยังแหละยังหลายอย่างอยู่
โอเคโอเค
กาไว้นั่น
เนาะโอ้คักกะลี